พี่น้องตอนนี้พ่อใหญ่เสิร์ชกำลังสิเฮ็ด แนวคว่ำถ้วยคว่ำจาน หลังจากล้างแล้วก็เอามาคว่ำไว้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง อันนี้กำลังเจาะท่อ PVC อันนี้เป็นท่อเศษท่อเหลือที่เก็บได้อยู่ในบ้านเนาะครับพี่น้อง ท่อแต่โดนแล้วครับ ก็เลยสิเจาะเฮ็ดแนวคว่ำถ้วยคว่ำจาน เวลาล้างแล้วก็เอามาคว่ำไว้ซะก่อนครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่กำลังสิเจาะ แต่ก็หาสว่านใหญ่บ่มีครับพี่น้อง ก็เลยได้ใช้ท่อแป๊บเผาไฟแล้วก็เจาะเอา ก็ได้พอดีกับท่อนะครับท่อสี่หน ท่อสี่หนก็มีท่อหกหนก็มีเนาะครับเป็นท่อเศษ ก็เอามาตัดเป็นระดับเดียวกัน แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้ อันนี้บ่ได้กากำหนดเนาะครับว่ากว้างเท่าใดยาวเท่าใด เอาตามท่อแต่ว่าเอาความยาวก็ตามที่ จานตามที่ไอ้ สั้นล้างถ้วยเนาะครับพี่น้อง ความยาวก็เอาตามที่ หม่องล้างถ้วยอันนี้พ่อใหญ่ก็ ให้ว่าท่อเศษมันก็มียาวแน่เป็นเมตรกว่า2 เมตรเนาะครับเมตรกว่าส่วนมากก็สิเมตรกว่าพ่อใหญ่ก็เอามาตัด มันก็สิมีอยู่4 หนก็มี6 หนก็มี ท่อน้อยๆประมาณเส้นหนึ่งนี่ก็มีเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องหลังจาก ตัดแล้วแล้วก็สิ เอาไปใส่ไปประกอบ หลังจากเจาะครบทุกหูแล้วนะครับสอง มันก็มีสองตัวนะครับตัวหนึ่งก็จะเป็น คล้ายๆเรียกว่าแม่ ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวลูกนะครับตัวแม่สองตัวก็สิเจาะ ทั้งสองตัวเพียงกันไปนะครับ อันนี้มีทั้งสี่หนหกหน นี่แหละครับหลังจากเจาะแล้วพ่อใหญ่ก็มาประกอบตัวลูก ประกอบตัวลูกข้างหนึ่ง ให้มันครบซะก่อนนะครับเอาไป ดันลงให้มันจนสุดนะครับ ดันลงให้มันสุดเวลาเอาตัวที่สองมาใส่นี่มันก็จังสิใส่ง่าย เพราะว่ามันสิได้ดึงลงหากันเนาะครับ ตอกให้มันสุดลงไว้แล้วเวลาประกอบอันที่ตัวที่สองนี่ มันก็สิได้ดึงขยับขยับออกมาใส่หู นี่แหละครับ แนวคว่ำถ้วยคว่ำจานของพ่อใหญ่ ไปถามซื้อสแตนเลส 400 500เนาะครับพี่น้อง แนวคว่ำถ้วยธรรมดานี่ก็แพง พ่อใหญ่ก็เลยได้เอาท่อ PVC ท่อน้ำท่อแป๊บนี่แหละครับมา ดัดแปลงเอา ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังประกอบ ก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ตัวแรกใส่ตัวแรกก็ดึงลงเนาะครับ เพราะว่ามัน ถ้าบ่ดึงใส่กันนี่ก็เข้าบ่ได้เนาะครับ ถ้ามันเสมอกันตลอดก็เข้าบ่ได้อันนี้ต้องตอกเข้าไปให้มันข้างหนึ่งตอกให้มัน สุดแล้วก็เวลาประกอบก็ดึงขยับลงมาใส่หูไว้ให้มันตรงกัน ขยับลงมาใส่หูให้มันตรงกันไว้แล้วก็ดันเข้าไปเนาะครับ ให้มันตรงกันทุกหูทุกหูแล้วก็ค่อยๆดัน อันนี้พ่อใหญ่ก็สิเจาะได้ขนาดกับท่อเลยเนาะครับท่อ PVC 4 หุนนี่ก็เหล็กแป๊บก็สิประมาณ4 หุนเจาะเข้าไป นี่แหละครับพ่อใหญ่ ประกอบ เป็นคล้ายๆราวบันได แต่ว่าทีนะครับอันทีอันห่างนะครับ อันจานน้อยถ้าไปใส่ จานน้อยก็สิใส่หม่องมันทีๆนะครับอันจานใหญ่ก็ใส่หม่องมันห่างนะครับคันจานน้อยใส่หม่องมันห่างก็สิหลวม ดุดลงมาคือกันครับพี่น้อง นี่แหละครับพ่อใหญ่ประกอบแล้วก็ ตอกให้มันเข้าได้ทุก หูทุกอันแล้ว ก็แข็งแรงดีนะครับพี่น้องแข็งแรง นี่แหละครับบ่ได้ตรงเป๊ะเท่าใดนะครับก็สิมีกว้างมีแคบแน่ หลังจากนั้นพ่อใหญ่ก็สิเอามายิงเอาน็อตเอา ริเวตมายิงล็อกไว้ ส่วน ทั้งสองปลายสองส่วนเนาะครับ เอาริเวตมายิงล็อกไว้เพื่อว่าบ่ให้มันขยับออก อันนี้พ่อใหญ่ก็ยิงไว้แค่ส่วนปลายกับส่วน หัวส่วนปลายมันนะครับ ตรงกลางๆนี่ก็สิบ่ได้ยิง นี่แหละครับเอามายิงไว้ส่วนปลายส่วนขอบของมันครับพี่น้อง แต่ว่าตัวท่อ PVC นี่พ่อใหญ่ก็สิเอาไม้เหลากลมๆตีเข้าไปเนาะครับตัวที่เป็นแม่มันสองตัวเนี่ยครับเอาไม้เหลากลมๆตีเข้าไปแล้วก็ตัดออก เพื่อว่าเวลาไปประกอบกันก็สิได้ขันน็อตเข้าตรงไม้ตรงกลางๆครับ ก็แข็งแรงดีครับพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิเอาไม้ไผ่เนาะครับว่าสิเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเป็นหลีก แต่คิดไปคิดมาแล้วไม้ไผ่มันก็สิทนน้ำบ่ได้ นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละพ่อใหญ่ก็เตรียมหม้องสิประกอบ หม้องล้างถ้วยไว้แล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง ล้างถ้วยแล้วก็สิให้ล้างถ้วยแล้วก็สิให้มาคว่ำไว้ทั้งตรงนี้ก่อนแล้วก็จั่งเก็บไปใส่ กระซ่าใส่ที่เก็บถ้วยเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังจากพ่อใหญ่ ตีหัวไม้ไทยตีเอาไม้ตี ท่อ PVC เนาะครับเอาไม้อัดทั้ง4ตัวแล้วก็สิจ่อหู ขันน็อตจ่อเข้าไปดันกับตัวท่อ PVC ที่เป็นไม้ตีไว้เนาะครับ ที่เป็นไม้อัดไว้ ก็แข็งแรงอยู่ครับพี่น้องถ้วยเต็มนี่ก็บ่หลุดครับพี่น้องนอกจากคนที่ขึ้นยัน ตรงส่วนนี้พ่อใหญ่ก็ใส่ลวดครับพี่น้อง ลวดใหญ่ ใส่ลวดขันแขนไว้ครับ อันนี้เป็นลวดแข็ง ก็บ่เข้าลวดนี่บ่เข้าสนิมคล้ายๆลวดแขวนฝ้าครับพี่น้อง ลวดใหญ่ นี่แหละครับแขวนไว้ ตัวหนึ่งก็แขวนข้างบน ใส่น็อตขันยึดไว้เนาะครับ ตรงกลางนี่ก็เอาน็อตขันยึดกับ ไม้ไว้นะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ แนวขวมถ้วยขวมจาน ก็แข็งแรงดีครับพี่น้อง เอามือกดลงก็บ่ นั่น ลองเอาจานเอาถ้วยมาใส่เบิ่งนะครับอันไหนห่างก็สิบ่จานใหญ่ก็บ่ล้มหรอกครับแต่ว่ามันก็สิลงเลิกแหน่จักหน่อยถ้าจานน้อยก็สิ ลงดินพุ่นละ นี่คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ